เฮ็ดดินเพาะจ้าเพื่อนๆจ้า เฮ็ดดินเพาะเด้อนี่ สูตรเฮ็ดเอง
เกมจบแล้ว
สูตรทำเองนะคะ ดินเพาะมื้อนี้เพาะเพาะขึ้นฉ่ายนะคะ
ตกหญ้าตัวกูเฮ็ดไว้นั่นเด้อ
นี่ เพาะขึ้นฉ่ายเนาะค่ะ
เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยก็หดน้ำไว้เด้อเปิดพลังแสงอาทิตย์เอาน้ำจะร่วมไว้
นี่ ขึ้นฉ่ายกำลังพอจิ้มออกพอดีเนาะค่ะ พี่น้อง เพาะขึ้นฉ่าย
เดี๋ยวเราจะได้เอาแก่เอาหยังลง
ขึ้นฉ่ายของเราก็จะเอาลงถาดก่อนนะคะ
ร่วมกับร่วมยำแรงถึงแล้ว
นี่
อ้าวร่วมยามนี้ตัวจังมันสิขึ้นเนาะ ยามมื้อแลงก็ไปไถเอาเลยตัวดินมันอ่อนล่ะดินมันแข็งก็มี
เราก็สิมาใส่หลุม
ท่านใน ตีนขี่ไทยว่าท่านในแกบเลย
อ๋อตัวแปลงแรกนี่ไหม ตัวนั้นก็เคลียร์หญ้าออกก่อนสองแปลงเหลือน่ะ
ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายเนาะค่ะ
เอาหญ้าออกให้หมดเวลาไถก็บ่ต้องเฮ็ดหยังอีก
นี่ค่ะเราก็จะเอามาใส่ไว้จั่งซี้
สั้นก็จบบ่เป็น
จักน้อยจักหลายดอกเด้อพี่น้องแล้วแต่สิหยิบได้ แล้วแต่สิหยิบได้บ่ได้อันเป๊ะๆนะ บ่ได้เป๊ะๆนี่จ้ะ เอามาใส่ ใส่หางช้อนก็ได้อยู่แต่ว่าบ่ถนัด ถนัดมือจ้ะพี่น้องคะ แม่เพ็ญจะเฮ็ดแบบเอามือจับมาวางใส่เอา
ประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์นี่
อืม เรียบร้อยนะคะ นี่เฮาก็สิจิ้มใส่ทุกหลุมทุกหลุมนะคะ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ็ดดินเพาะคืนชายมื้อนี้ ขอบคุณค่ะ